โหพอตเตอร์มาดูแลวัวก็ได้
น้องเห็นมันไปขุดปูขุดอะไรอยู่ไม่รู้อะ
ฮะ
มันดม แล้วมันก็ใช้
อ่ะ
นิ้วมันขุด
จริง
จริง
พอตเตอร์นี่เหรอ
ใช่
พอตเตอร์ก็มาดูแลวัวเหมือนกันเนาะ
ใช่
มาดูแลวัวกินน้ำ
ตัวนี้มันเทพเป็นปกติ เพราะว่าผมมันเป็นอย่างนี้
ดึงไว้ดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้จะไปแล้วจูงยากดิวัวตัวนั้นน่ะเดี๋ยวลูกก็นะ
อ๋อ
ทุกคนคะบัวบางตัวเราไม่ต้อง
ดึงไปดึงไป
มาเลยไอ้เด็กน้อยคอยเห็ก
เอาลง อืม
จูงไปไหนครับไหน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 อย่าให้โดนขาตัวเองนะ
วัวขี้วัวก่อนนี่แหละ
อย่าให้อย่าให้เชือกมาเกาะขาตัวเองนะ
เดี๋ยวโดนขี้วัวก่อน
โดนขี้วัว <laughs> โดนขี้วัวก่อน เอาไปผูกที่ไหนครับ
หาร่มให้มันอยู่
เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะทุกคน โอ้โห
ขาค่อย
ระวังอย่าให้เชือกมาเกาะขาตัวเอง
เมื่อกี้เกาะไปแล้วเออ
โอ้โห พอตเตอร์มาช่วยน้องป๊าป๊าเลี้ยงวัว
พอตเตอร์ก็ร้อนเหมือนกันนะแม่
ใช่ครับ
น่ายิ้มเลย
นู่นนู่นนู่นไปเสานู้นนู่นร่มนู้นครับถ้าจะเปิดดูตรงนี้
ถูกด้วยกันไม่ได้เหรอ
มันมันหลายตัวแล้วมันจะเกาะกันเว้ย
เว้ยดูผิวนะ
โอ้ดูปู
นี่ไง
เงา
โอ้โห จัดระเบียบเชือก ให้น้องวัว
มันหลุดหูน้องก็เลยจับมันเข้า
วัวตัวนี้ของน้องภูพิงชื่ออะไรครับ
ดอก
ชื่อดอก
ใช่ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้
อ๋อ
ไม้ ไม้จะเขาเกิดนิดนึง
ไม้มีเขาแล้วเหรอ
ใช่
อืม
น้องชอบตัวนี้เป็นพิเศษจับง่าย
จับง่ายเลี้ยงง่าย
ใช่ เมื่อกี้อะ ก็จับเข้ามันได้นะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้มันหลุดจากหูน้องก็เลยจับใส่
โอ้
เมื่อเช้าก็จับใส่มันก็ไม่ชนนะครับ มันก็เชื่อม เวลาจะชนใช่ปะตอนนั้นอะน้องเอามืออย่างนี้ <laughs> ห้ามให้มันมา ถ้ามันมาชนมันจะเละตุ้มเป๋เลยโอ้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 แป๊ะ
พอตเตอร์มาช่วยป๊าป๊าเลี้ยงวัว
อันนี้ตีตูดมันได้
มันจะเดินไปไหนอีกแล้วนี่ ไปไปผูกกับพ่อไป จูงไป
ตัวนี้
ไป
หลุดแล้วหู
ไป
หูหลุดหูหลุดหลุดหูหลุดหูมันจูงไม่ได้ มัน